สวัสดีค่ะแพตตี้เพชรยนต์นะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่โชว์รูมเพชรยนต์นะคะนะสาขาสองนะคะ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ติดกับซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า ก่อนถึงแยกมีนบุรีนะคะ วันนี้นะคะพดมีรถสวยๆนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะนะมาให้ชมกันอีกนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็น Toyota Fortuner นะคะ สองจุดสี่ ตัว V นะคะนะปี สองพันสิบหก นะคะ ตัวนี้ราคาเราขายอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะนะบอกเลยว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังตามหา Fortuner อยู่นะคะก็แนะนำเลยนะคะ คันนี้ไม่ผิดหวังนะคะ รถสวยๆนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะนะบอกเลยว่าเราคัดรถนะคะ คุณภาพเกรด A มาไว้ให้กับคุณลูกค้านะคะนะสภาพสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบไบบีมนะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะนะมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะนะในส่วนของตัวถัดมานะคะ เรามาชมในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะสำหรับกระจังหน้านะคะ จะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะนะสภาพโคมไฟนะคะ บอกเลยว่าสวยๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับคิ้วโครเมียมนะคะนะคะ ด้านหน้าโดยรวมนะคะ ตัวนี้กันชนนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะนะสภาพเดิมๆ สวยๆ นะคะนะสำหรับลูกค้านะคะ ที่ตามหาตัว Fortuner อยู่นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว V นะคะนะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวพ่อพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อและยางกันนะคะสำหรับคันนี้จะได้เป็นตัวล้อแม็กจากโรงงานเลยนะคะนะล้อแม็กเดิมๆสวยๆนะคะนะยางนะคะจะได้ขนาด สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ยางกับแม็กขอบ สิบแปด นะคะนะยางนะคะปี สองพันยี่สิบ นะคะนะยางพร้อมใช้งานใช้ได้อีกยาวนานเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่ารถพร้อมใช้งานนะคะ ได้ไปไม่ต้องทำอะไรนะคะนะพร้อมใช้เลย สภาพสวยๆแบบนี้นะคะอ่ะเราคัดมาไว้ให้นะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ มาดูรถที่เพชรยนต์รับรองว่าสวยค่ะ รถเกรด A นะคะมาต่อกันในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวระบบ Welcome Light นะคะนะสวยๆเลยนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะรอบๆตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวบันไดข้างนะคะ จากโรงงานนะคะ มือเปิดนะคะ ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ ทั้งสี่บานประตูนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวกันชนนะคะนะคะ เดิมๆนะคะ จากโรงงาน ส่วนไฟท้ายนะคะ ได้เป็น แอล อี ดี แบบ Light Guiding นะคะนะสวยๆนะคะนะบอกเลยว่ารถนะคะ ไฟเบรกนะคะดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะคะพร้อมสปอยเลอร์หลังนะคะ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะนะในส่วนของภายในนะคะเดี๋ยวพาชมในส่วนของภายในห้องโดยสารกันนะคะ นะ ด้านข้างนะคะ จะได้เป็น ฟังก์ชันปรับกระจกนะคะเป็นออโต้นะคะไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะพับปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าออโต้เช่นเดียวกันนะคะ นะคะ นะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับระบบ พุชสตาร์ทนะคะนะ ได้เป็นตัวกุญแจ keyless นะคะ นะพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังนะคะมาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมนะคะ นะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะหน้าจอเรือนไมล์นะคะ นะแสดง มาตรวัดนะคะแสดง ผลดิจิตอลนะคะส่วนจอเครื่องเล่นนะคะ สำหรับจอเครื่องเล่นนะคะจะเป็นจอ Android นะคะเป็นตัวทัชสกรีนนะคะมาพร้อมกับ ดี วี ดี พร้อมกับตัวเนวินำทางด้วยนะคะเกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะมาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะเบาะจะได้เป็นตัวเบาะหนังนะคะนะคะเบาะหนังสวยๆเดิมๆนะคะ นะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ในส่วนของด้านหลังเรามาชมกันค่ะนะ ผู้โดยสารด้านหลังนะคะนะสภาพเบาะสวยๆนะคะ นะเบาะไม่มี รอยขาดรอยฉีกนะคะนะโครงสร้างข้างบนนะคะเดิมๆสวยๆนะคะนะ เนี่ยแอร์นะคะ ช่องแอร์นะคะเย็นทั่วข้างหลังเลยนะคะ นะตัวนี้ นะคะ แล้วก็ ที่ชาร์จ มือถือนะคะ ข้างหลังได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหลังกันนะคะเดี๋ยวเปิดให้ชมเลยนะคะในส่วนของตัวฝากระโปรงหลังนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องบอกเลยว่าเครื่องเดิมๆนะคะสวยๆนะคะสภาพนะคะไม่มี คราบ น้ำมันเยิ้มในส่วนของตัวคานนะคะคานแท้คานเดิมนะคะมอกแผ่นเพจจากโรงงานนะคะ น็อตทุกตัวยังไม่มีการขยับนะคะในส่วนของตัวคานบอกเลยว่าเดิมๆของเราไม่มีการตัดต่อนะคะนะคะ ไปชมในส่วนของฝากระโปรงกันต่อเลยนะคะ สำหรับฝากระโปรงนะคะนะคะ เดิมๆนะคะ รอยน็อตนะคะยังไม่มีการขยับนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงกันต่อเลยนะคะ ให้ชมกันนะคะน็อตยังไม่มีการขยับนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะคะเขาจะมีตัว แบรนด์ Toyota ประทับลงที่ตรงฝากระโปรงเลยนะคะ นะคะ ของเดิมของแท้นะคะจากโรงงานนะคะรอยตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตนะคะ นะจากโรงงานนะคะมีให้เห็นนะคะ นะ รอบๆตัวฝากระโปรงตรงขอบนะคะสติกเกอร์นะคะจากโรงงานนะคะนะคะ บอกเลยว่าของเรานะคะเน้นโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวแผ่นกันความร้อนก็เช่นเดียวกันนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะยังไม่มีการแกะนะคะนะคะฮุกยังไม่มีการขยับแน่นทุกตัวนะคะ นะบอกเลยว่าสำหรับคันนี้นะคะจะได้เครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ นะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะเป็นเครื่อง สอง จี ดี เอฟ ที วี นะคะเป็นเทอร์โบแปรผันนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคะ นะ เกียร์ Auto หก สปีดนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับคันนี้ ก็พาชมรอบๆตัวรถภายในภายในห้องเครื่องแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ เจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแพตตี้ได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ นะคะนะเข้ามาทดลองขับนะมาชมรถตัวจริงนะคะติดต่อกับแพตตี้ได้โดยตรงเลยนะคะนะยินดีนะคะให้บริการนะคะยินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ตัว Fortuner ไปใช้นะคะก่อนจากกันไปวันนี้แพตตี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ